อะไรบ้างบรรยากาศเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
โอ้ประทับใจดูทุกอย่างเลยครับผมทั้งพี่ๆแฟนคลับทั้งบรรยากาศงานครับผมวันนี้ทุกคนก็จะเห็นว่างานของโออิชิในวันนี้ก็จะเป็นธีมเหมือนงานวัดญี่ปุ่นครับผมก็จะมีของกินให้ทุกคนเนี่ยได้เลือกมากมายเลยนะครับผมและนอกจากนั้นก็จะมีพี่ๆศิลปินอีก4ท่านด้วยก็คือพี่ออฟพี่กันพี่คริสแล้วก็พี่สิงห์มาร่วมงานนี้ด้วยก็ทุกคนน่ารักแล้วก็เป็นกันเองมากๆ happy มากๆเลยครับ
เล่าถึงบรรยากาศที่ขึ้นไปทำอาหารหน่อยเป็นไงบ้างเมนูอะไรยังไงยากไหมอะไรเงี้ย
โอ้ ครับแอบตื่นเต้นครับผมว่าจริงๆ skill การทำอาหารของเราก็ค่อนข้างน้อยแล้วกันครับผมก็ได้มายืนข้างเชฟพี่ออฟด้วยก็เป็นเชฟที่แบบอันดับต้นๆของประเทศด้วยผมก็เลยตื่นเต้นมากๆครับผมสำหรับเมนูที่ผมทำนะครับก็คือมิโซะ spicy นะครับผมคาโบนาร่าวากิวนั่นเองครับผมก็เป็นสปาเกตตี้นะครับคลุกกับซอสแล้วก็จะมีเนื้อวากิว A4 วางโปะอยู่ข้างบนแล้วก็ราดซอสด้วยครับผมอร่อยอร่อย
แล้วอยากจะเอากลับไปทำที่บ้านบ้างไหม
เอาพูดจริงๆผมว่ามันสามารถทำได้นะเพราะว่าหลังจากที่ผมได้ดูวิธีการทำของพี่เชฟแล้วเนี่ยมันค่อนข้างไม่ยาก ก็คิดว่าน่าจะทำได้แต่ว่ารสชาติจะออกมาอร่อยเหมือนที่พี่เชฟทำหรือเปล่าก็เดี๋ยวว่ากัน ครับ
ครับงั้นก็ฝากอวยพรหน่อยโออิชิ 25 ปี
โอเคได้ครับผมก็ครบรอบ 25 ปีแล้วนะครับผมก็ขอให้โออิชินะครับอยู่คู่คนไทยอย่างนี้ไปนานๆนะครับผมเป็นปีที่ 26 27 28 29 30 ต่อๆไปเลยนะครับผมแล้วก็เป็นชาที่ก็มีคุณภาพอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนานๆนะครับ
งั้นก็ฝากผลิตภัณฑ์ละกันโออิชิให้กับแฟนๆ
โอเคได้ครับผมก็ทุกคนนะครับสามารถไปหาดื่มกันได้นะครับผมโออิชินะครับผมมีขายที่ร้านสะดวกซื้อเซเว่นทุกสาขาเลยด้วยนะครับผมยังไงก็สามารถไปหาเลือกซื้อกันได้นะครับมีหลายรสชาติที่เลือกทานกันด้วยนะครับผมหวังว่าจะชอบกันครับ
นิดนึงส่วนตัวเราชอบรสชาติอะไร
honey lemon แล้วกันครับผมเป็นรสชาติที่แบบoriginal ที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีครับผมแล้วก็ทานง่ายด้วยครับผมแล้วเวลาแบบเราเหนื่อยๆง่วงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าพอเรากินโออิชิมันก็จะแบบทำให้เรามี energy มากยิ่งขึ้นด้วยในการทำงานครับ
ครับ
อ่าตัดผมใหม่นะคะ
ครับตัดผมใหม่ครับ
ตอนนั้น จำได้ไหมว่าตอนนั้นพี่กัฟบอกว่าจะตัดผมก็คือต้องกี่แปดหลัก เออ แล้วนี่คือต้องกี่หลักคะเนี่ย เออ
ไม่กี่หลักครับผมไม่มีด้วยไม่มีเอาจริงๆเราแค่อาจจะด้วยอากาศสภาพอากาศตอนนี้ด้วยครับผมมันค่อนข้างร้อนนิดนึงแล้วเรารู้สึกว่าเราไว้ผมยาวมาในระยะหนึ่งแล้วก็เลยเออไหนๆก็ตัดไปเล็มตอนแรกเป็นเล็มตั้งใจเป็นเล็มแต่พอเล็มไปแล้วเอ๊ะมันก็เกือบจะสั้นแล้วงั้นก็ตัดให้สั้นไปเลยแล้วกัน
เออเอย บางคนก็จะบอกว่า เอ้ยต้องได้อะไรหรือเปล่าเพราะคราวที่แล้วบอกว่า
เอาไม่มีไม่มี
เออซุ่มทำอะไรหรือเปล่า
ไม่มี ไม่มีครับผมไม่ได้ร้อนเงินขนาดนั้นครับ
แต่ไม่ได้ซุ่มทำอะไรกับผมทรงใหม่ใช่ไหมคะ
ไม่มีไม่มีครับผมไม่มี
พอได้เห็นตัวเองผม
ไม่ชินเลยครับผมก็ต้องใช้เวลาอยู่เหมือนกันสักเป็นอาทิตย์แล้วเนี่ยจนถึงตอนนี้ผมยังแบบมีแบบเผลอๆแบบไปลูบผมข้างหลังอยู่บ้างนะเพราะตอนแรกมันจะมีแบบ
เออ
ผมข้างหลังออกมาให้ลูบเล่นครับแต่อันนี้ไม่มีก็แบบ
อ่า ไม่ แต่พอชอบพี่กัฟผมสั้นนะ
อะไรนะ
หลายๆคนชอบพี่กัฟผมสั้นนะคนชอบทำผมสั้น
โอ้ขอบคุณมากครับ ก็เห็นในทวิตอยู่มันจะมีทีมผมยาวกับทีมผมสั้นเหรอ
เออ
ใช่เขาก็ตีไม่เชิงตีหรอก
ตีกัน คือเขาก็บอกว่าแบบฝั่งไหนดีกว่าเออ
เถียงกันไปเถียงกันมา นั่นแหละครับผมก็น่ารักดี
พี่กัฟไว้ผมยาวมานานแค่ไหน
ประมาณ เพิ่งครบปีมั้งครับคิดว่าเพราะว่าผมจำได้ว่า อีเวนต์แรกที่ผมไปออกแล้วผมยาวอ่ะคือ M Choice เมื่อปีที่แล้ว
อ๋อ ที่โดนแซวเรื่องเป็น
ใช่ครับผมจนมาเมื่อวานก็ M Choice สิ่งนี้หว่าอะไรก็อ๋อเพิ่งครบปีไปอะไรประมาณนี้ครับ
อ่า แต่
ซึ่งเป็นการไว้ผมยาวนานที่สุดป่ะคะ
ก็นาน
ก่อนที่จะ
นานที่สุดแล้วก็ยาวที่สุดด้วยครับผมเพราะว่า
แต่ ระยะทางตอนนั้นคือไม่ได้เล็มไม่ได้อะไรเลยปล่อย
ไม่ได้เล็มเลยครับผมตอนนั้นก็คือปล่อยยาวเลยครับผมก็ถือว่ายาวที่สุดแล้วก็ไว้นานที่สุดด้วยเพราะมัธยมเราทรงนักเรียน
ปล่อยยาวอย่างเดียวเลย อ่า
ก็อาจจะมีแวะๆไปบ้างครับผม
อ่าแวะแวะ
ใช่ใช่ใช่ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแหละครับ
<laughs>
ตามความสบายใจของเราแล้วกัน
พอเขาแบ่งทีมกันอย่างนี้เป็นยังไงครับพี่ครับทีมหนึ่งชอบผมยาวทีมหนึ่งชอบผมสั้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแอบไปส่งไหมเออแอบไปส่งไหม
สองก็น่ารักดีแต่สุดท้ายก็คือ GulfKanawut อยู่ดี
อ่า
อ่ะแล้วส่วนตัวเราชอบอะไรเราชอบยาวผมยาว
เออ
ชอบผมยาวครับ ชอบผมยาวมากเพราะว่า
ที่ผมสั้นเขาน้อยใจแล้วนะ
เออเออ
เออ
ก็สั้นก็ได้ก็ไม่ติดครับผมแต่ว่าด้วยความที่
เอ อ
look character เราคนภายนอกมองแล้วอาจจะเหมือนเด็กเหมือน
เออก็เลยอยากไว้ผมยาว
อะไรอย่างนี้ครับ ใช่ก็เลยไว้ผมยาวเพื่อเพิ่มความเป็นผู้ใหญ่หน่อยแต่พอตัดผมสั้นกลับมาเป็นเด็กอีกแล้ว
อ่า
โดนแซวอีกแล้ว
รู้สึกว่ามัน fresh ขึ้นด้วยไหมคะกับตัวเราเองเวลาแบบผมสั้น
ชอบเวลาสระผมมากครับเวลาสระผมก็คือเป่าแป๊บเดียวแห้ง
อ่า
แต่ถ้าตอนผมยาวก็คือเป่าไปเลยครับเกือบครึ่งชั่วโมงกว่าจะแห้งสนิทอะไรเงี้ย
แต่คือยาวเท่านั้นโอเคไหมคะ หรือว่าอยากยาวพี่กัฟชอบผมยาว
ก็จริงๆถ้าเป็นไปได้ถ้ามีโอกาสก็อยากจะไว้ยาวแบบยาวไปเลยเหมือนกันครับ
เอาเรื่องงานเพลงก่อน
ฮะ
ผม
อ่าฮะยาวขนาดไหนครับคิดว่าจะไป
อะไรนะ
ยาวแบบยาวถึงกลางหลังอะไรครับ
อ๋อ
จริงเหรอ
ใช่ feel แบบพี่โป่งหินเหล็กไฟอะไร
เอาเรา hairpiece ติดก่อนไหมลูกจะได้รู้ว่าเราเอา
อะไรนะ
hairpiece เช็คก่อนว่า
แค่อยากลองแค่อยากเห็นแค่อยากเห็นตัวเองใน mood นั้นเหมือนกันครับผม
เธออยากเป็นตัวการ์ตูนในมังงะ ไม่แต่ว่าเหมือนเคยมีแฟนคลับที่ทำพี่กัฟผมยาว
เอาทำให้ใช่ไหมเออต่อให้อ่ะ
ใช่ใช่แต่ว่ามันก็นั่นแหละแต่เขาไปแต่งให้หน้าเราหวานเนี่ยครับ
อ๋อ
ให้ไปออกทางผู้หญิงแต่เราอยากได้แบบพี่โป่งอะไรอย่างเงี้ยแบบ feel นั้นแบบ
reference คือพี่โป่งเลยเหรอ
ใช่พี่โป่งหินเหล็กไฟ
เป็นไอดอล
ไม่ได้นะ
เมื่อไหร่พร้อมบอก
อะไรนะครับ
เอาแบบพี่โป่งไงเอาแค่แบบพี่โป่งผมยาวแค่แบบพี่โป่งไง
ให้เป็นพี่โป่งให้เขาตัดพี่โป่งให้ใหม่ยาวกลางหลังอะไรเงี้ย
เดี๋ยวว่ากันแล้วกัน เดี๋ยวว่ากันแล้วกันถ้ามีโอกาสก็อาจจะได้เห็นแต่คิดว่ายาก แต่คิดว่ายากครับ
พูดจะบอกว่ามีจะมีแม่น่าจะไม่อนุมัติไหม
ใช่ครับผมทำงานยากด้วยครับ
ที่ แต่ที่ผมสั้นนี่ไม่ได้ลิงก์กับงานเพลงนะ
ไม่มี
เอางานเพลงเป็นไงคือว่างานเพลงมันจะต้องลุกผมสั้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่เกี่ยวครับผมก็นั่นแหละอย่างที่เราบอกคืออยากตัดแค่นั้นเลยครับผม
อ่า อ่า อ่ะงานเพลงเป็นไงบ้าง
เพลงใหม่เออ
เพลงใช่ไหมครับก็บิจูนะครับผมครับ GulfKanawut กับเลซี่ล็อกซี่
เออ เออ อ่า
ก็ตอนนี้ ก็แสนกว่าแล้ว ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากที่ให้การตอบรับเพลงของผมนะครับ
อ่า
ทั้งแฟนคลับผมและหรือว่าคนที่อาจจะเพิ่งเคยมาเจอผมจากเพลงนี้นะครับงั้นก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
คือดูเหมือนความตั้งใจเยอะมากกับเพลงนี้
ใช่ใช่เพลงนี้ก็ค่อนข้างจริงจังมาก ๆ ในระดับหนึ่งครับผมเพราะว่าเรามีพี่ท็อป Lazy Roxy ด้วยแล้วพี่เขามีความเป็นมืออาชีพอยู่แล้วส่วนโปรดิวเซอร์
เออ อ่า
Executive Producer แล้วก็เป็นพี่ก๊อฟทุกคนก็คือแบบจริงจังในการทำงานแล้วเราก็เลยต้องเต็มที่แล้วก็จริงจังกับมันด้วย
กระบวนการในการทำมันมีความยากง่ายขนาดไหนครับ
โอ้ยากครับผมเอาจริงๆมันเพลงนี้มันเว้นไปเป็นปีเลยนะครับหลังจากที่เราไปอัดท่อนฮุก ใช่ครับผมจนมาถึงอัดตั้งแต่ประมาณกลางปีที่แล้วครับผมจนมาถึงประมาณเมื่อต้นปีเราถึงเพิ่งจะได้แบบกลับมาอัดทำท่อนแรปเพิ่มอะไรเงี้ย
ใช้เวลาในห้องอัดกี่เดือนครับถ้าอยากถ้า
อ่ะจริงๆถ้าใช้เวลาในห้องอัดอะก็ประมาณ2-3วัน
คือถ้า
แต่ว่ามันทิ้งระยะไว้
ประมาณนั้นแต่ว่าระยะเวลาที่มันทิ้งเอาไว้อะมันค่อนข้างนานครับ
อ่า
ไม่แต่คือพอตอนนั้นที่ทำช่วงเมื่อปีที่แล้วอะ
ผม ครับ
คิดไหมว่าเราจะทำต่อหรือแบบหยุดอะไรเงี้ยเพราะมันหายไปนานมากอะ
ใช่ตอนแรกก็เอาจริงๆนะพูดตรงๆก็แอบลืมๆไปแล้วด้วย
อ่า
<laughs> ว่าตัวเองเคยอัดเพลงนี้เอาไว้ด้วยครับผมแต่ว่าพอแบบกลับไปดูปุ๊บเอ้ยเรามีเพลงนี้อยู่นี่หว่า
เออ
อ่า
แล้วแบบมันก็เป็นแนวที่แบบค่อนข้างจะใหม่สำหรับเราเราก็เลยอยากลองทำดูเพราะว่าก่อนหน้านี้เราปล่อยเป็นเพลงอกหักนะครับ
อืม อ่า
ก็เลยคิดว่าถ้าเกิดเอาเพลงรักมาทำต่อก็น่าจะโอเคน่ารัก
อ่า
มีการปรับเปลี่ยนไหมแล้วอย่างที่เราทิ้งไว้พอมาจะเป็นมาทำใหม่เนี่ยเรามีการปรับเปลี่ยนเพิ่มขึ้นไหม
มีแค่ทำเพิ่มแล้วกันครับผมเราตอนแรกเรามีแค่ฮุกอย่างที่บอกคือท่อนฮุกกับดนตรีเนี่ยพี่เต้ยเขาทำไว้ดีแล้วเขาเป็นเจ้าของเพลงซูปากาตะปะเฮ
อ่าฮะ อ่า
เออ
ครับผมคือพี่เขาทำไว้ดีมากแล้วเราก็ไม่เปลี่ยนพี่เขาแล้วกันเราแค่มาทำใน
อ่า
part แรปให้มันมีความเป็นตัวเองมากยิ่งขึ้น
อ่า
ใส่ท่อนแรปเพิ่มไปด้วยครับ
ยากไหมท่อนแรปสำหรับกลัฟคณาวุฒิ
ก็ยาก ก็ยากครับมันยากตรงวิธีการหายใจนั่นแหละ
อ่าฮะ
นิดนึงนิดนึงแต่ว่าก็ต้องซ้อมร้องบ่อยๆพอร้องบ่อยๆไปมันก็เข้าปาก
เออสักนิดได้ไหมคะ
เอง
แล้วเนี่ย
So baby you the one แต่เงาพระจันทร์และท้องนภา
อ่า
ตอนที่คุยกับเธอ just like I'm talking to the star
อ่า
feel นี้
อ่า
ไปฟังกันต่อได้นะครับผมที่
<laughs>
GulfKanawut ช่อง YouTube นะครับผม
เออ
เอ
พี่จู
อ
เออ
อ่ะ
ท่อนแรป
เออ TikTok นะ
เราต้องทำให้เหมือนใน TikTok ด้วย
เออเออ
ก็ต้องไงต้องก้มหน้า
<laughs>
ขึ้นมา ตอนนั้นก็ไปก๊อปคอนเทนต์พี่จูมาพี่จูเนียร์แล้วเห็นพี่เขาทำแล้วเออเท่ดีก็เลยลองทำดูบ้าง
อ่า อ่า
เออเคยคิดไหมว่าแบบพอลงไปปุ๊บมันจะเป็นล้านวิวขนาดนั้น
ตอนแรกผมคิดว่าทุกคนลืม account ผมแล้วด้วย
TikTok
ใช่เพราะว่าผมไม่ได้เข้า
ใช่
account TikTok มาประมาณ3 ปี 2-3 ปีได้ครับ
3 ปีคือไม่ได้ไปอัปเดตอะไรเลย
ใช่เพราะว่าก่อนหน้านั้นพวกที่ลงพวกเบื้องหลังเพลงอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นทีมงาน
อ่
แอดมิ
จัดการให้
น
า
ครับผมก็มีไอคอนเทนต์พี่จูนี่แหละที่กลับมาเข้า IG แล้วแบบถ่ายเอง
ไม่
เออ
ก่อนที่คุณจะถามว่า แฟนๆลืมไหมครับแฟนๆถามว่าคุณลืม account หรือเปล่า
<laughs> ดีที่ว่าผมไม่ได้ log out ไงครับมันก็ยัง
อ๋อ
ถ้ายังค้างอยู่ก็เลยเข้าได้
ค้างอยู่อย่างนั้นใช่ใช่ใช่ครับ
แต่รู้ใช่ไหมคะว่าตัวเองมี TikTok 3 ปีที่ผ่านมาโอเค
อ่ะรู้รู้รู้ รู้ครับรู้รู้รู้
เอาไม่ใช่เห็นพี่ก้าวหายไปนานไง
รู้รู้ครับรู้
เออซึ่งพอ feedback ดีอย่างนี้แบบแฟนๆก็เรียกร้องว่า เอ้ยคลิปต่อไปมันต้องมีแล้วน
ให้ทำต่อทำต่อ ทำต่อทำ
<laughs> รอไปก่อนครับ
ะ
มา
รออีก3 ปีเหรอ
จะทิ้งจะร้อยกี่ปี
ไม่ก็ถ้าเกิดมีจังหวะได้ทำหรืออะไรเงี้ยก็จะลงให้ทุกคนเห็นแหละแต่คือเราก็พยายามแล้วใน
เออ
อ่า
การทำในการอะไรอย่างงี้ก็ เอาลงเท่าที่มีก่อนแล้วกัน
ไม่เพราะว่ามันห่างกันอะจากคราวที่แล้วที่เรา
อ่า
นั่นมันก็อาจจะไม่ได้ห่างนานขนาดนั้นครับผมถ้าเกิดมันมีโอกาสก็อย่างที่บอกก็คงได้กลับมาเจอกันใน
ลงเองอะมันสาม เออ
TikTok อีก
อ่า อย่างงานเพลงเนี่ยต่อไป กับแผนไว้ยังไง
ก็เดี๋ยวหลังจากเพลงนี้ก็อาจจะมีปล่อยอีกเพลงต่อไม่แน่ใจว่าเร็วๆนี้ไหมแต่ว่าก็เริ่มทำเพลงต่อไปแล้ว
เพลงนี้จะเป็นเพลงที่แบบมีคนไป collab คนอื่นแล้วเป็นเพลงเดี่ยวของกัฟเลย
ยังไม่แน่ใจครับผมยังไม่แน่ใจแต่ว่าก็เริ่มทำ demo แล้วครับผม
มีตั้งแผนไว้ในใจว่าแนวเพลงจะมาเป็นแนวไหนยังไงครับ
เพลงเศร้าครับ
อ๋อ
อ๋อ ทำไมอะคะ
แฟนเศร้าเศร้าเพราะหัก
ก็เศร้าเศร้ามากอันนี้เศร้ามากแล้วกัน เดี๋ยวรอดูรอติดตามไม่อยากพูดเยอะ
แฟนคลับฟังไปน้ำตาไหลไปไหมฮะต้องมีกระดาษ
อาจจะแล้วแต่คน
เออ
แล้วแต่คนแล้วกันถ้าคนอินมากๆก็อาจจะ
เออ
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวให้เล่าเสริมนิดนึง ตอนนี้เราทำอาหารบนเวทีเนาะ
ครับ
ว่าได้มีเมนูของโออิชิมาทำอาหารมาทำเครื่องดื่มใหม่ให้ฟัง
ใช่ครับผมก็ชื่อเครื่องดื่มว่า Honey Green Tea Matcha ใช่ไหมครับผมก็จะเป็นส่วนผสมก็จะมีเป็น โออิชิ Green Tea Honey Lemon นะครับผมผสมกับชาที่เราเป็นคนคลุกเองคั่วเองนะครับผมผสมแล้วก็เทรวมกันครับแล้วก็ท็อปปิ้งด้วยเลมอนครับผมแค่นี้ง่ายๆครับผมสามารถไปลองทำกันได้
เอง ถ้างั้นก็ฝากโออิชิไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนหน่อย
ครับผมก็ขอฝากโออิชิไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับยังไงก็เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าถ้ามีโอกาสกับโออิชินะครับผม
โอเคคร
โอเคขอบคุ
ขอบคุณมากครับ
ับ
ณครับพี่กราฟลูกขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ